เป็นหลอดตะเกียบมันไม่มีวงจร แกะวงจรออก ใส่ไปในนี้เพื่อเอามาเทส เทสไป อันนี้เป็นระบบไมโครเวฟปกติ คือ 100 วัตต์ 300 วัตต์ 450 600 700 ใช่ไหม แล้วก็มีระบบยาง ยางบวกไมโครเวฟ โดยกำลังต่างๆ อะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม ซึ่งถ้าว่าผมปรับไว้ที่ 100 วัตต์ แล้วผมมาตั้งเวลา 1 นาที ก็หมายความว่ามันจะรันที่ 100 วัตต์ 1 นาที 100 วัตต์ตรงนี้เป็นการเฉลี่ยคือออน 5 วิไหม ประมาณกี่วินะ
3 วิ
3 วิใช่ไหม แล้วก็มันก็ออฟไปประมาณ 25 วิ แล้วก็จะออนใหม่ 5 วิ แล้วก็ออฟไปอีก 25 วิ แต่ว่าพาวเวอร์มันจะออกมาแม็ก ซึ่งคราวนี้มาใช้ตัวควบคุมเสริมเพิ่มเข้าไปก็คือ สมมติว่า 100 วัตต์ แต่ว่าเราสามารถปรับได้ว่าใน 100 วัตต์ ตรงเนี้ยมันเป็นการเฉลี่ย มันจะออกมา 750 วัตต์ใน 3 วินาที แล้วก็มันจะออฟไป 27 วินาที ก็กลายเป็น 100 วัตต์ แต่คราวนี้ให้มันออนที่ 100 วัตต์ตรงเนี้ย ก็คือมันจะออนที่ 750 วัตต์ในเวลา 3 วินาที แต่เราสามารถปรับเพิ่มได้ว่าเราจะให้มันออนที่ 750 วัตต์ ภายใน 3 วินาทีด้วยกี่เปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า 750 วัตต์เนี่ย เป็นแม็กของมัน แต่เราสามารถปรับได้จะเอา 600 500 400 300 อะไรเงี้ย ภายใน 3 วิ สรุปไมโครเวฟตัวนี้คือ มันจะทำงานโดยการควบคุมได้สามฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกก็คือการตั้งเวลา ตั้งเวลาว่าให้มันทำงานกี่นาที เช่น 3 นาที พอมันทำงานไป 3 นาทีปั๊บ มันจะออฟ ขั้นที่ 1 ตั้งเวลา อันนี้สมมติว่าผมตั้งไว้ 3 นาที ขั้นที่ 2 คือตั้งพาวเวอร์ เช่นผมตั้งไว้ที่แม็กก็คือ 750 750 คือผมตั้งไว้แม็กก็คือมันจะออนตลอด ฟังก์ชันที่ 3 ก็คือใน 750 เนี่ย เราสามารถลดทอนได้ว่าเราจะเอาเท่าใด เช่น ถ้าผมหมุนตรงนี้ 100% ก็คือ 750 ถ้าผมปรับตรงนี้ 10% ก็คือ 75 วัตต์ อะไรประมาณเนี้ย แต่อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือที่ไมโครเวฟมันออนออฟเนี่ย เราก็สามารถลดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เช่น ที่ 100 วัตต์ ผมปรับ 10% ก็หมายความว่ามันจะทำงาน 750 วัตต์ ในเวลา 3 วิ 10% แล้วก็ off ไปอีก 27 วิ พอเฉลี่ยปุ๊บจะเหลือ 10 วัตต์ ตอนนี้จะทำงานได้สามฟังก์ชัน หนึ่ง ตั้งเวลา สอง ตั้งดีเลย์ว่าให้ทำงานเท่าใด off ไปเท่าใด แล้วก็ฟังก์ชันที่สามก็คือตั้งเปอร์เซ็นต์ ตั้งเปอร์เซ็นต์ของกำลัง ณ แต่ละจุด ซึ่งผมเข้าใจว่าที่เอกต้องการก็คือ power ให้มัน on ตลอด power ก็คือให้มัน on ตลอด แต่ว่าเราปรับว่าเราจะเอากำลังเท่าใด ในโหมดกำลังที่มันสามารถปรับได้ ไม่ใช่ on off คือ on ตลอด แล้วก็ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะเอากำลังเท่าใด แต่ถ้าโหมดเนี้ยมันเป็นกำลังเฉลี่ย โหมด 100% โหมด 300 โหมด 450 โหมด 600 มันจะเป็น on แล้วก็ off ไป แล้วก็ on แล้วก็ off ไป เพราะนั้นกำลังที่ได้ก็คือกำลังเฉลี่ย แต่ถ้าหากว่าโหมด max ของมันคือ on ตลอด แล้วเรามาปรับกำลังตรงเนี้ย ก็คือเราจะได้กำลังที่เป็นกำลังจริงๆ ไม่ต้องเฉลี่ย เพราะมัน on ตลอด มัน on ตลอด เราก็แค่ปรับเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะเอาเท่าใด แต่ถ้าหากว่ากำลังเฉลี่ยบวกกับเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเราสามารถปรับเปอร์เซ็นต์ได้ ปรับเฉลี่ยได้ครับ มันจะลดทอนลงไปอีก เช่น เนี่ยที่ผมสมมุติว่า 100 วัตต์ ก็คือ on 750 ก็คือ on 3 วิ off ไป 27 วิ แต่ว่า on 3 วิเนี่ยมันจะรันที่ 750 เพราะฉะนั้นเรามาลดทอนได้อีกทีหนึ่งแล้ว
ก็คือตรงนี้ on 750 750 วัตต์ แต่ว่า
ครับ
750 วัตต์ แต่ว่า on อยู่ 3 วิ off 3 วิ เอ้ย off 27
off 27 ซึ่งทีนี้ใน 750 เนี่ยเราลดทอน เพราะฉะนั้นผมสรุปนะ สรุปว่าตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งเวลาว่าเราจะให้มันทำงานกี่นาที สมมติว่าสูงสุดที่มันทำได้คือ 1 ชั่วโมง พอครบ 1 ชั่วโมงมันจะตัด ฟังก์ชันที่สองก็คือ ตัวเนี้ยเป็นตัวทำงานว่ามัน on off on แล้วก็ off on แล้วก็ off ตั้งดีเลย์ในการเฉลี่ย มันจะ on ที่ 750 ตลอดนะ 750 แต่ว่ามัน off ไปนานนานนิดนึง อันนี้ก็คือ on 750 แต่ว่ามันจะ off ไป on นานนิดนึงแล้วก็ off น้อยลง อะไรเงี้ย 450 ก็คืออาจจะ on ยาวนิด off น้อยๆ อันนี้ 600 คือ on ยาวมากๆ off นิดเดียว 700 ก็คือไม่ off เลย ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ปรับความแรง สรุปไอ้ตัวเนี้ยมันออกมา 750 ตลอด เพียงแต่ว่ามัน off ไปเท่าใด ตัวเนี้ยเป็นตัวลดลงว่าจาก 700 ละ จาก 750 เนี่ย เราจะให้มันลดเหลือเท่าใด เนี่ยมีสามตัว ตัวนี้ตั้งเวลา ตัวเนี้ย 750 ตลอดนะ แต่ว่ามันใช้วิธีการ off ตัวเนี้ย 750แต่เราสามารถลดได้ว่าเราจะเอาเท่าใด ครับ ต่อไปจะทดสอบ เล็กๆที่ตัดวงจรออกแล้วนึงมันจะเหลือแต่ หลอดเปล่าๆเป็นหลอดเพียวๆหลอดเนี้ยเขาข้างในมันจะเป็น สารเรืองแสงแล้วก็เป็นก๊าซ เฉื่อย ผมเข้าใจว่าเป็นก๊าซ นีออน ซึ่งเมื่อโดน ไมโครเวฟก๊าซมันจะแตกตัว มันก็ จะเรืองแสงได้ หลักการเดียวกับระบบไฟก็คือมันจะใช้ศักย์ไฟฟ้าแรงสูงไปทำให้ก๊าซแตกตัว แต่อันเนี้ยจะใช้ไมโครเวฟยิงเข้าไปเลย ไมโครเวฟยิงเข้าไปในก๊าซที่ว่าอยู่ในความดันต่ำเมื่อโดนไมโครเวฟมันจะแตกตัว ก็ หลักการจุดหลอดไฟคือใช้พลังงานแต่ว่าอันนี้เขาจะใช้ไฟฟ้าก็คือ สนามไฟฟ้าแรงสูง แต่อันนี้เราใช้ไมโครเวฟก็คือคลื่นไมโครเวฟก็คือคลื่นสนามไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็แรงสูงด้วยเพราะฉะนั้นหลอดมันก็จะเรืองแสงได้เหมือนกัน ตั้งแบบนี้ ของการ ทำงานก็คือหนึ่งตั้งเวลา สมมติว่าผมตั้งเวลา นิดเดียวสักครึ่งนาทีนะ ครึ่งนาที เริ่มทำงานยัง ลดไฟนิดนึง ตอนนี้ทำงานแล้วจะสังเกตเห็นว่าไมโครเวฟจานมันจะหมุนน่ะ จานมันจะหมุนนั่นก็มีไฟให้แสงสว่างข้างใน อันนี้สังเกตได้ก็คือ รู้ว่ามันทำงานแล้วต่อไปก็คือ ตั้งกำลังตอนนี้ตั้งกำลัง100 วัตต์แต่ว่า100 วัตต์เนี้ย ฟังก์ชันอีกตัวนึงที่ดัดแปลงก็คือเราไม่ได้เปิด ก็คือเปอร์เซ็นต์เท่ากับ0 100 วัตต์ จริงๆคือ750แต่มัน off นั่น โดยตัวนี้ไม่เปิดเนี้ย กำลังไม่ออก ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมกำลังหลัก ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งเวลา on off ตัวนี้จะเป็นตั้งเวลา off ปิด ถ้าสมมติว่าผมตั้ง max เลยก็คือ710ก็หมายความว่า on ตลอด on ตลอด ตัดไปแล้วตั้งไหม ตั้งไหม นี่ผมตั้งไว้สักครึ่งนาทีนะประมาณครึ่งนาที ทีนี้ผมตั้ง710ก็หมายความว่า710 max เลยต่อไปก็คือปรับกำลัง เลือกปรับกำลัง สังเกตหลอดไฟข้างใน ว่าไมโครเวฟมาก็คือหลอดไฟจะติดนะครับ ไมโครเวฟมาแล้ว ผมสามารถควบคุมจาก นี่มัน เอาเปิดไหม นั่นแหละ ไมโครเวฟมาปุ๊บหลอดไฟติด ถ้าว่าอยากให้ติดมากก็เร่ง power แรงๆ ไม่แรงเยอะไปหลอดจะไหม้
หลอดไหม้เลย
ครับ เพราะหลอดนี้เป็นหลอดประมาณ 8 วัตต์ ถึงไมโครเวฟมัน 750 เพราะนั้นอ่อนน้อยๆ ก็พอ หลอดมันเสื่อมแล้ว หลอดเสื่อมแล้วครับ โอเคครับ ผ่านการทดสอบ